สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปังก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะไปฟังความฝันก็ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ฝันวันนี้นะคะ ฝันว่ามีผู้หญิงพาเด็กมาบ้านเรา เป็นชายสองหญิงหนึ่ง พยายามจะเข้าบ้าน แต่เราปิดประตูกั้นไม่ให้เข้ามา บ้านเลขที่นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันรัฐธรรมนูญ ไม่แน่ หนึ่งศูนย์ อาจจะออก เพราะว่า ศูนย์ห้า มันดังใช่ไหม ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ฝันว่าไปทำงานที่จีนกับเพื่อน นั่งรถทัวร์สามชั้น เขาถามอายุ เขาคงจะตอบนะ สามสี่ สามห้า แล้วก็สามสิบ คงจะ อายุเขากับเพื่อนนะ คือเขาเขียนมาแบบนี้ เขาให้วัดสายตาก่อน แล้วเขาก็ชี้ไปที่ สี่ สอง สาม สองสาม นี่เลขดังมากเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ฝันว่าขับรถถอยหลังออกจากบ้าน บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ ทะเบียนรถ เจ็ดสี่ศูนย์สี่ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีคนหามศพขึ้นรถเรา ทะเบียนรถ แปดหกห้าสาม แปดหกห้าสาม ฝันวันนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวเขานั่งไปในรถด้วย หกห้าสาม ปีพศส่งท้ายปีนะ ห้าหกสาม หกสามห้า อะไรก็แล้วแต่นะ ใครชอบปีพศนะคะ ซื้อติดไว้นะ ห้าหกสาม ห้าสามหก ต่อมา คนนี้ฝันวันที่สามธันวาเนาะ ฝันต่องวด เพื่อนฝันว่าจอดรถไว้หลังบ้าน แล้วล้อหลังรถยนต์หายสองล้อ เพื่อนตกใจโวยวายในฝัน ทะเบียนรถเพื่อนนะคะ เจ็ดศูนย์สามหก สามหก ก็ปีพศเนาะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบ ฝันว่าได้กลับไปเรียนมัธยม พอไปถึงโรงเรียนเนี่ย ครูก็เลยให้จับปลาช่อนตัวใหญ่มาทำอาหาร พอทำเสร็จก็มีคนมาบอกหวย บอกหกตัวเลยนะ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หก สาม เขาบอกว่างวดแรกเนี่ย มีคนมาบอกแบบนี้แหละ บอก สี่ศูนย์สี่ เขาถูกสามตัวตรง แล้วงวดที่แล้วเขาบอกว่า มีคนมาบอกในฝันนะ บอกแปดสี่ เขาก็ถูกสองตัวล่างตรงๆ งวดนี้ให้หกตัวเลย แปดเจ็ดเก้า เจ็ดหกสาม หกสาม ปีพศ ปังไม่เคยพลาดอยู่แล้วเนาะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันที่เจ็ด ฝันว่ายกมือไหว้ซองผ้าป่า พอแบมือตัวเองเนี่ยเห็นเลขตัวสีแดง เรียงกันอยู่บนมือเลข หกสาม กับ ศูนย์หนึ่ง หกสาม ปีพศ ศูนย์หนึ่ง วันรัฐธรรมนูญ ก็น่าลุ้นทั้งนั้นเลย มองว่าเป็นฝันธรรมดาธรรมดาแต่ว่า ก็มีลุ้นอยู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็มีฝันที่จะเล่าเพียงแค่นี้เนาะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปนี้ก็มีฝันที่จะเล่าเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเข้ามา สำหรับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจแล้วก็ คิดถึงก็บางก็อ่านบางทีตอบมั่งไม่ได้ตอบมั่งนะคะ ก็คงไม่ว่ากันนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ